สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ อำเภอพนมสารคามนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเอง วันนี้ตลาดดูเงียบเหงานะครับ
ปลา
หลังจากเสร็จงานแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณสัก ห้าโมง หกโมงนะครับ ประมาณเกือบห้าโมงครึ่งนะครับมาเดิน
นี่อยากกินหมูอะ หมูฝอย
มาเดินชมตลาดครับ พาเพื่อนๆมาชมตลาด พนมสารคาม โอ้อันนี้หมูทอดน่ากินจังเลยครับเพื่อนๆ
อ่า เอานี้แล้วกัน
เป็นหมูแบบ หมูกรอบแล้วก็เป็นหมูฝอยนะครับ
หมูฝอยหมูฝอย
ก็เลยอุดหนุนแม่ค้าไปสักหนึ่ง กลุ่มนะครับ เป็นหมูฝอย
ปลาเดิน
ที่นี่เขาหมูฝอยอร่อยครับ ซื้อของเสร็จก็เดินดูของ เอ่อ เรื่อยๆนะครับ วันนี้ตลาดไม่ค่อยคึกคักนะครับ
แถวนี้ก็จะเป็นขนมโบราณ
คนไม่เยอะนะครับ ปกติ ปกติคนจะเยอะอยู่นะครับ น่าจะมีตลาดนัดสักที่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ถ้าถ้ากรณีไม่มีตลาดนัดตลาดตรงนี้จะคึกคักนะครับ แต่ถ้าตรงไหนมีตลาดนัดนะ มันก็จะ
ขนมไข่
เอ่อ คนก็จะไปที่ตลาดนัดกันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็เลยทำให้ตลาดนี้เงียบเหงาไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆ สินค้าก็พอมีให้ซื้ออยู่นะครับ ก็จะเป็นแม่ค้าเจ้าประจำนะครับ ทุกๆเดือนที่ผมมาเดินนี่ก็ จะเจอบ่อยๆนะครับ ชอบมาเดินตลาดแบบนี้ครับ มัน มันมีความสุขดีครับหลังจากที่เราเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเราก็มาเดิน
มีน้ำจิ้มให้ด้วยไหม น้ำจิ้มแบบไหน
ชมอันนี้ปลาซาบะ
อ๋อเอาตัวหนึ่ง
ผมชอบทานปลาซาบะนะครับ แต่ว่า ตัวประมาณนี้ก็โอเคนะครับ ประมาณราคาไม่แพงครับ หกสิบบาทเองครับ ขายถูกครับ ก็เลยอุดหนุนแม่ค้าไปหนึ่งตัวนะครับ
ไปละ
ชอบกินปลาครับ
ได้ของละ
กินปลาจะได้ฉลาด
เดินยิ่งได้ของเยอะไปดีกว่า
เดินไปเดินมาก็ได้หลายอย่างอยู่ครับ <laughs> ผลไม้ก็มีครับ แก้วมังกรมังกร เจอเจ้าถิ่นด้วยครับ พนมสารคามเป็นเมืองที่น่ารักนะครับ เป็นเมืองที่ดีครับ เป็นเมืองที่สงบครับ วิถีชุมชนเขาก็ แบบเป็นอำเภอใหญ่อะ อำเภอใหญ่อะ รู้สึกว่าเศรษฐกิจดีครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของถนนนะครับ บรรยากาศตลาด น่าจะเป็นตลาดเล็กๆนะครับ ที่แบบ เป็นชุมชนนะครับ หลังจาก เอ่อ เสร็จสิ้นภารกิจก็มาเดิน จับจ่ายใช้สอยกันเนาะ อันนี้ก็ซื้อของเสร็จแล้วก็เดิน จะกลับแล้วครับ ก็ถ่ายบรรยากาศของ ตัวเมืองมาฝากเพื่อนๆครับ ถนนหนทางนะครับ รถรานะครับ อันนี้เป็นสี่แยกนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของเทศกาลกินเจนะครับ ก็จะเห็นเป็นธงสวยงามครับเขาประดับประดาธงสวยงามมากเลยครับ บรรยากาศของท้องถนนนะครับอำเภอพนัสเอ้ยอำเภอพนมสารคามนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ รถลาวิ่งกันขวักไขว่นะครับ บรรยากาศของอำเภอพนมสารคามนะครับ ถ่ายทอดไว้ในคลิปวิดีโอนะครับ เผื่อว่าเราได้ย้อนกลับมาดูเนาะเป็นเหมือนกับไดอารี่ส่วนตัวนะครับ ว่าเราได้มา เอ่อใช้ชีวิตอยู่แถวนี้ครับ จริงๆแล้วก็มาทุกเดือนแหละครับ มาทุกเดือนเออเดี๋ยวเราเดินกลับแล้วนะครับ ก็กำลังจะเดินไปขึ้นรถนะครับ พอดีจอดรถไว้ข้างๆศาลเจ้าตรงนี้นะครับเนี่ยครับ มาจอดรถข้างๆศาลตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ